วันนี้นันได้อะไรเนี่ย
เอาสีไฟฟ้า
อ๋อรถบีบไฟฟ้า โอ
ใช่อันอยาก้เล่นเลย
อยู่บ้านมันเป็นไรทำไมไม่เล่น
พังแล้วมันพังแล้วค่ะ
ฮะ อยู่บ้านมันพังแล้ว
ใช่มันพังแล้ว
อ๋อเลยเอาใหม่แล้วเล่นด้วยนะซื้อไปแล้วเนี่ย เออ
น่ารัก
รองเท้ามันมีแต่ของผู้ใหญ่เห็นไหมน่ะมีแต่คู่ใหญ่ๆเลย
ไม่
ฮะ
อันนี้ของใครอ่ะ
ของผู้ใหญ่มองเด็กไม่มี
ก็ได้
เออ
อันของอันก็ไม่มี
ฮะ
ของอันก็ไม่มีอ่ะ
เอออย่าไปทำของ น้าแกหล่นนะ มันเยอะมากเลยเหรอรองเท้าเนี่ยโอ้มันเยอะมากเลือกไม่ทัน มันเลือกไม่ได้เลยมันเยอะแยะ
ขายค่ะขายค่ะ
ฮะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ขายได้ไงหนูไม่ใช่แม่ค้า มันร้านเขานะเนี่ย
ขายค่ะขายค่ะ ขายค่ะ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 ขายรองเท้าคู่ใหม่มีใครมาซื้อ
<laughs> หืม
ขายค่ะมาค่ะมาค่ะพ่อเอารองเท้าคู่ไหนคะ
หืมเยอะแยะเลยรองเท้าดีดูว่า
พ่อเอารองเท้าคู่ไหนคะ
โอ้พอยังไม่มีตังค์ซื้อเลย
มีตังค์ซื้อเอามา
เยอะมาก
เดี๋ยวนี้เลยนะต้องจ่ายตังค์ก่อน
จ้า ดูก่อนดูก่อนต้องดูก่อนค่อยซื้อ
มา